เราก็จะมาดูทฤษฎีนะครับ เมื่อเราได้ แบตเตอรี่ไฟ AC แล้วเราก็มาดูว่าถ้าเราจะเอาไปใช้กับโหลดต่างๆนะครับ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ซึ่งเดิมมีแต่ตัว R แล้วก็เอาไปใช้กับตัว L ตัว C ซึ่งในไฟตรงเนี่ยใช้ได้น้อย เราจะมาดูว่ากฎของโอห์มใน 3 ตัวนี้เป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ เมื่อได้แล้วเอามาต่อรวมแล้วเป็นอย่างไรนะครับ ก็เริ่มเลยนะครับ ตัวแรกเลย ตัว R ตัวต้านทานเราเรียกวงจร R นะครับ ตามรูปเลยนะครับ เมื่อต่อแล้วก็จะได้ตามรูปนี้ก็คือ ความต่างศักย์ที่คร่อม R มีเท่าไหร่ IR มีเท่าไหร่นะครับ ไดนาโมนะครับ ถ้าผลิต 220 โวลต์ ความต่างศักย์ที่คร่อมตัวต้านทานก็ 220 โวลต์ด้วย เพราะฉะนั้น ค่า VR ก็คือค่าแรงเคลื่อนนั่นเองนะครับ ก็จะได้สมการนี้ VR เท่ากับ V max sin omega t ตอนนี้มาดูกระแสเป็นอย่างไรนะครับ พบว่าการเปลี่ยนกระแส ก็จะเปลี่ยนขึ้นลงขึ้นลงพร้อมกันเหมือนกับ ความต่างศักย์นะครับ ก็เลยได้ความสัมพันธ์ระหว่างคู่นี้เป็นสมการที่ 2 กับ 3 สมการที่ 2 กับ 3 ไม่ใช่สูตรนะครับ แต่ว่าเขียนเพื่อบอกว่า I ที่ขึ้นกับ T V ที่ขึ้นกับ T ของตัว R เป็นอย่างไรนะครับ เขียนด้วยสมการก็ได้ก็คือตัวนี้ เอาสมการมาเขียนกราฟก็ได้กราฟนี้นะครับ กราฟนี้สำหรับกราฟนี้กราฟรูปที่ 5 เป็นกราฟที่สอดคล้องกับสมการที่ 2 กับ 3 นะครับ ซึ่งไอ้เรื่องตัว R เนี่ยเราก็พูดมาแล้วก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะหาค่า RMS นะครับ เพราะฉะนั้น ลักษณะการเปลี่ยนแปลงแบบนี้ในทางไฟฟ้าเรียกว่า เฟส ตรงกัน โอเคนะครับ อันนี้ตัว R วงจร R จะเห็นว่าไม่ต้องจำอะไรเลยนะครับ ต่อไปมาดูตัว C ตัว C ในไฟตรงมันก็แค่ชาร์จกับ discharge เมื่อต่อมันก็จะเป็นรูปนี้ นะครับ เราจะดู VC กับ IC เหมือนเดิมนะครับ VR ไอ VC นะ V ที่คร่อม C ก็เท่ากับ V max sin omega t เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้หลักการไม่ต้องดูคณิตศาสตร์ยุ่งยากนะครับ ดูตัว C ตัวนี้ คุณสมบัติของตัว C ถ้ายังไม่มีประจุความต่างศักย์เป็นศูนย์ อยาก ให้มีความต่างศักย์ก็ต้องเคลื่อนประจุเข้าไปเก็บ ถูกไหมเพราะประจุเก็บโวลต์ก็เพิ่ม เช่นเดียวกัน ถ้าตัวเก็บประจุ มีประจุ ก็จะมีความต่างศักย์อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอยากให้ความต่างศักย์ลดก็ต้องคายประจุ เพราะฉะนั้นขั้นตอน 2 ขั้นนี้ เราจะเห็นแล้วว่าอะไรเกิดขึ้นก่อน IC เกิดก่อน Q เคลื่อนก่อน ก่อน VC เพราะฉะนั้นเราจะได้อะไร จะได้ IC โดยไม่ต้องดูคำนวณเลย IC นำ VC ส่วนนำเท่าไหร่ก็มาเป็นคณิตศาสตร์นะครับ ก็ตามนี้ตามชีต ที่ใส่ไว้นะครับ I Q นะครับ ก็ V V เราดูตัวนี้ดู V ก่อน เราจะดู V ซึ่งเป็น VC นะ แก้ VC เป็น Q ส่วน C นะครับ Q ส่วน C ตัวนี้คืออะไร Q เมื่อมี Q ก็ I เท่ากับมาจาก I เท่ากับ Q ส่วน T ของไฟตรงนั่นเอง การเปลี่ยนแปลงของประจุต่อเวลาก็คือกระแสนั่นเอง เพราะนั้นกระแสนี้ก็เป็น IC ได้สมการออกมาสมการนี้ ดู สมการนี้นะครับ ไม่ต้องไปกังวลคณิตศาสตร์นะครับ ได้ IC เท่ากับโอเมก้า CV max cos โอเมก้า t ก็ตามที่เขียนไว้ cos ไม่มีหน่วย V max ก็หน่วยโวลต์ เพราะฉะนั้นโอเมก้า C ก็ต้องเป็น 1 ส่วนโอห์ม เขียนกลับลงล่างมันก็ได้รูปนี้ เพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะทำหน้าที่เหมือนอะไร เหมือนตัว R ในวงจร แต่เราเรียกมันว่าความต้านทานเชิงความจุใช้ตัวย่อ XC XC ก็เท่ากับ 1 ส่วนโอเมก้า C หน่วยเป็นโอห์มเหมือนเดิม XC นะครับ ตัว C เป็นความจุหน่วยฟารัดนะครับ ก็แก้ IC ให้อยู่ในค่า Imax นะครับ ฟังก์ชันนี้ ตัวนี้เป็นสัมประสิทธิ์ของตรีโกณไซน์มันจะต้องมีหน่วยเดียวกับฝั่งซ้าย มันก็คือ V max ส่วน XC นั่นเอง เพราะฉะนั้นตัวนี้คืออะไร ก็คือ I max ในวงจร C นั่นเองนะครับ ก็ได้ตามรูปนี้ นะครับ ก็เป็นเขียนเป็นสมการก็คือ สมการ 4 กับ 5 เหมือนเดิมนะครับ สมการ 4 กับ 5 ไม่ได้ให้จำนะครับ บอกอะไร บอกการเปลี่ยนแปลงระหว่าง IC กับ VC ซึ่งเราหาละก็คือ กระแสวิ่งออกจาก C กระแสวิ่งเข้า C โวลต์เพิ่ม กระแสวิ่งออกโวลต์ลด IC นำ VC อยู่เท่าไหร่ก็คณิตศาสตร์ก็อยู่ 90 ก็ไม่ใช่สูตรอีกเหมือนเดิมเพราะอะไร เพราะถ้าเราเขียน IC เป็น I omega T VC จะคืออะไรนะครับ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น ไม่ใช่สูตรอะไรเลย เราจำเพียงอย่างเดียวคืออะไร อะไรนำ IC นำ VC โอเคนะครับ อันนี้คือวงจร C อาจจะไปเร็วนิดนึงนะ นักเรียนดูวนๆก็ได้นะครับ ในหนังสือก็มีแล้ว ต่อไปตัวเหนี่ยวนำนะครับ ตัวเหนี่ยวนำอธิบายยากนิดนึง นะครับ ถ้าจำหลักง่ายๆ คือคู่นี้กับตัว C มันจะต้องไม่ใช่อันเดียวกันแน่นอนนะครับหลักการมาดูหลักการก่อนนะครับ หลักการจำรูปนี้ได้มา เอาแท่งแม่เหล็กเคลื่อนเข้า solenoid นะครับ ตัวนี้กัลวานอพูดไปแล้ว เคลื่อนเข้าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร ถ้าเดิมไม่มีแม่เหล็ก ถ้าเดิมไม่มีแม่เหล็ก นะ วงจรนี้ก็ไม่มีกระแสถูกไหมพอเอาแท่งแม่เหล็กเคลื่อนเข้าสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ตัวขดลวดเนี่ยจะทำหน้าที่เหมือนกับแหล่งกำเนิดชั่วคราว แล้วก็ผลิตกระแสออกมา แล้วก็สร้างแม่เหล็กขึ้นมาต้าน การเปลี่ยนแปลงของแม่เหล็กที่วิ่งเข้าวิ่งออกนะครับ เพราะฉะนั้นเราได้แล้ว เราได้ VL นำ IL ละ ส่วนนำเท่าไหร่ ก็มาดูนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เราดู VL VL ก็คือ V max sin omega t หา VL แต่ตัวนี้เราไม่ค่อยได้เรียน แล้วก็จำไปใช้กันแล้วกัน แต่จริงๆแล้วปอตรีก็จะพูดที่มา ก็วงจรนี้ก็ไม่ต้องดูดูก็ไม่รู้เรื่องเพราะมันเป็น integrate นะครับ ข้ามเลย นะครับ ข้ามไปความสัมพันธ์นะครับ จัดรูปใหม่ใช้ฟังก์ชัน cos นะครับ เขียนให้มันตรงกันนะครับ เป็นฟังก์ชัน sin นะครับ ก็จะได้สมการที่ 6 กับ 7 นะครับ 6 กับ 7 ตอนนี้มาดูนะ เปลี่ยนฟังก์ชันกลายเป็น v max IL บรรทัดนี้ นะบรรทัดนี้ นะครับ IL เท่ากับ V max ส่วน omega L เพราะนั้น omega L ก็ทำหน้าที่เหมือนตัว R นะครับ แล้วก็เปลี่ยนฟังก์ชัน หรือจะเขียนกราฟก่อนก็ได้นะครับ ก็เปลี่ยนให้เป็นฟังก์ชัน sin เพื่อให้ดูง่าย ซึ่งมันจะเห็นชัดในสมการที่ 6 กับ 7 นะครับ ก็จะได้อะไร ก็จะได้ VL นำ IL อยู่เท่าไหร่ 90 เห็นไหมถ้า VL เขียนเป็น V max sin omega t IL ก็เป็น I max sin omega t ลบพายส่วน 2 ก็ไม่ใช่สูตรอีกเหมือนเดิม ยังคงย้ำเหมือนเดิมนะ ไม่ใช่สูตร แต่บอกอะไรเรา บอกว่า VL นำ IL อยู่พายส่วน 2 นะครับ ตอนนี้ครบ 3 ตัวแล้ววิธีจำ แล้วก็จำ 1จำหลักที่สอนกว้างๆไว้เมื่อกี้นะครับ หรือ จำสมการได้ไหม อันนั้นยุ่งยากจำเป็น phasor เขาเรียกเป็น phasor แผนภาพ phasor เวกเตอร์ก็ได้ อันนี้ก็ได้นะครับ ในหนังสือมีตัวนี้ ตัวนี้ก็ได้ แต่ไม่ได้เขียนไว้ในหนังสือ อันไหนก็ได้ มันจะบอกนะครับ หรือถ้าจำอย่างที่เขาท่องท่องท่องกันก็คืออะไร civil civil ตัว C I นำ V ตัว L V นำ I โอเคนะ มองอย่างนี้ ตัว C I นำ V ตัว L V นำ I โอเคนะครับ จะจำเทคนิคอะไรก็ได้ ขอให้มันใช้ได้นะครับ หรือจะจำอย่างที่มาที่ไปของมันก็ได้ ตัว C นะครับ กระแสวิ่งออก กระแสวิ่งออกโวลต์ลด กระแสวิ่งเข้าโวลต์เพิ่ม IC นำ VC แล้วตัว L ตรงข้าม โอเคนะครับ จบนะครับ ต่อไปตัวนี้ เมื่อได้แล้ว 3 ตัว ก็เอาไปต่อ เราจะคิดต่อเป็นวงจรรวม เหมือนกับเรามีตัว R เอา1ตัว 2 ตัวมาต่ออนุกรมต่อขนานกัน เราก็จะเรียนแบบง่ายๆก่อนนะครับ เอา 3 ตัวมาต่อกันนะครับ เป็นเรียกมันว่า RLC อนุกรม ตามนี้เลยนะครับ RLC อนุกรมหรือ LCR อะไรก็ได้นะครับ ถ้าหายไปตัวหนึ่งก็เรียก ถ้าหายไปตัว C ก็เรียก RL หายตัว L ก็เรียก RC อนุกรม โอเคนะครับ ต่อแล้วเมื่อต่อแล้วเกิดอะไรขึ้น ต่อแล้วก็จะได้ค่าความต้านทานรวมเหมือนกันนะครับ แต่เราเรียกมันว่า impedance นะครับ impedance นะครับ ซึ่งเราก็จะหาอีกเหมือนเดิมนะครับ จะหาดูว่ามันมีค่าเท่าไหร่ เหมือนไฟตรงเลยนะครับมาดูต่อแบบอนุกรมได้อะไร อันที่1นะครับ เหมือนไฟตรงเลยคือกระแสจะเท่ากันตลอด แต่ของเราจะเป็นไฟแบบกระแสสลับ เพราะฉะนั้นมันก็จะได้ข้อที่ 1 ตัวนี้ I ที่ขึ้นกับเวลาเท่ากับ IR IL IV IC นะครับ โทษที IC ที่ขึ้นกับเวลา โอเคนะ เป็น I max sin omega t ตอนนี้อันที่2 อันที่2นี้ห้ามเด็ดขาดเลย สมมุติว่าเราวัดเอามิเตอร์มาวัดความต่างศักย์คอม R คอม L คอม C จับบวกกันผิดทันทีนะครับ ได้ V รวมผิดทันที อันนี้ห้ามไม่เท่านะครับ แต่ที่เท่าคืออันที่ 3 หนังสือไม่ได้เขียนไว้นะ เป็น V ที่ขึ้นกับเวลานะครับ เท่ากับ VR บวก VL บวก VC นะครับ แล้วก็เท่ารวมแล้วมันจะเท่ากับ V max sin omega t นะ จริงๆแล้วจะเขียนอย่างนี้ จริงๆแล้วจะเขียนอย่างนี้ แต่เขียนอย่างเงี้ยมันยุ่งยากนะครับ การรวมคณิตศาสตร์มันยุ่งยากนะครับ เขาบอกมีวิธีง่ายไหม มีวิธีง่ายๆเนี่ยเขาเรียกมันว่าภาษาอังกฤษใช้ involving vector เวกเตอร์หมุนนะครับ แต่เราเรียกสั้นๆว่า phasor diagram ก็คือในหนังสือจะเขียนตัวนี้เราต้องจำตามวิธีการเขียนนะครับ เราเรียกมันว่า phasor diagram วิธีการเขียนยังไง ก็มาดูนะครับ เอามาเขียนเวกเตอร์ โดยต้องรู้หลักก็คือต่ออนุกรมอะไรเท่ากัน I เท่ากัน นี่ I เท่ากัน เพราะฉะนั้น VR ก็ตรงกับ VR ก็ตรงกับ IR ก็อยู่ VR ตัวนี้นะครับ VL นำ IL ก็อยู่ข้างบนแกนบวก Y VC อยู่ข้างล่างนะครับ ก็กลายเป็นเวกเตอร์ 3 ตัวอยู่บนแกน y กับลบ y แล้วก็อยู่บนแกน x รวมแกน y นะครับ จะอยู่ข้างบนก็ได้ จะอยู่ข้างล่างก็ได้ เวกเตอร์แกน y ปรากฏว่ารูปนี้เพื่อง่ายๆ ก็อย่างที่บอกง่ายๆ ก็คือรวมง่ายๆก่อนให้อยู่แกนข้างบนก็คือเป็น VL ลบ VC นะ VL มากกว่า VC เพราะนั้นก็เป็นพีทาโกรัสของอะไร ของ VL ลบ VC กับ VR ก็ได้ตามสูตรข้างล่างนี้ แล้วเรื่องสำคัญนะครับ ถ้าเป็นไฟสลับก็จะรวม V มี 3 ตัวนะกฎของโอห์ม V I R ถ้าเป็นไฟตรงใช่ไหมไฟสลับก็จะเพิ่มมาอีกตัวก็คือมุมเฟสก็ตามรูปเลยนะครับ ตามรูปเลย อันนี้ ก็จะหามุมเฟสนะครับ แสดงอะไร V รวมถ้ารูปนี้ ถ้ารูปนี้ รูปในนี้ V รวมนำ I รวมอยู่เท่าไหร่นะครับ ก็หาค่าไป เช่นเดียวกัน มันก็จะต้องหาความต้านทานเชิงซ้อนที่พูดไว้ตั้งแต่ตอนแรกยุบ 3 ตัวรวมเหลือเป็นตัวเดียว เราเรียกมันว่าความต้านทานเชิงซ้อนใช้ความขัดนะครับ ทับศัพท์สำหรับเด็กช่างจะใช้คำว่า impedance แต่เราจะใช้ความขัด ก็สอบจะใช้ความขัดหรือความต้านทานเชิงซ้อน เป็นความต้านทานในวงจรสลับนะครับ ก็กฎของโอห์มนั่นเอง V เท่ากับ IR นะครับ ก็แทนลงมานะครับ V เท่ากับ IR ก็กลายเป็น Z นะครับ ทุกตัวเนี่ยในนี้ตัวนี้จะคูณ I หมดก็กลายเป็น Z ซึ่งเอามาเขียนเวกเตอร์ก็ได้นะครับ รู้จักเวกเตอร์ก็หา Z ได้ เช่นเดียวกันก็หามุมเฟสได้นะครับ มุมเฟสรูปนี้นะครับ ก็ V นำ I อยู่มุมเฟสเท่านี้นะครับ อันนี้ก็เป็นมุมเฟส อันนี้ V นำรูปนี้ V นำ I รวมอยู่ฟรีโอเคนะครับ อันนี้เป็น RLC อนุกรมต่อไปขนาน เหมือนไฟตรงเลยขนานอะไรเท่ากัน ความต่างศักย์เท่ากัน เพราะนั้นทุกๆเวลาข้อ 1นะครับ ตอนนี้เอามิเตอร์มาเพื่อวัดกระแสแต่ละสายนะครับ ก็วัดเข้ามาก็เป็นค่า RMS นะบวกกันไม่ได้ บวกแบบไฟตรงไม่ได้ บวกแล้วผิดทันทีนะครับ ที่ได้คืออะไร บรรทัดนี้นะ I เท่ากับ I R I L I C แล้วรวมแล้วเป็น I max sin omega t แล้วก็เขียน I ที่ขึ้นกับเวลาทั้ง 3 ตัวนะครับ ก็ได้สมการนี้ ปรากฏว่ายุ่งยากนะครับ เป็นคณิตศาสตร์ที่ยุ่งยาก เขาก็เรียกเทคนิคเหมือนเดิม use technique involving vector vector หมุน แต่เราเรียกมันว่า phasor diagram นะครับ phasor diagram ทำยังไงเอ่ย รวม I สิ ก็เอา I แต่ที่ต่ออะไรอยู่ ต่อขนาน V เท่ากัน ใช่ไหม IR ตรงกับ VR ก็ได้ VR ตรงนี้ IR ตรงนี้นะครับ IC นำ VC ก็อยู่นี่ขึ้นบนแกนบวก Y IL อยู่ข้างล่าง กลายเป็นเวกเตอร์ 3 อันเหมือนเดิมนะครับ IL อยู่บน IL อยู่ล่างนะ VC IC อยู่ข้างบน ลบกันก็เอาถือว่า IC มากกว่านะครับ ก็กลายเป็นพีทาโกรัสของ IC ลบ IL กับ IR ก็ยกกำลังสองนะครับ ก็ได้อันนี้ออกมา โอเคนะ มุมเฟสก็ฟ้อง ตัวนี้อะไรนะ มุมเฟสก็คือ I รวมนำ V รวม รูปนี้ I รวม นำ V รวม อยู่เท่าไหร่ ก็ตามรูปนะครับ หาเป็นตัวเลข โอเคนะครับ เช่นเดียวกัน ความต้านทานเชิงซ้อนหรือ Z ก็ใช้กฎของโอห์มเหมือนกับไฟตรงเลย I เท่ากับ V ส่วน R ก็เป็น V ส่วน Z ต่ออะไรเท่ากัน ต่อไปนี้อะไรเท่ากัน V เท่ากันก็ตัดกันหมด นะตามสมการนี้นะครับ ดูให้ทันนะครับ ทฤษฎีนิดเดียวนะครับ ต่อเลยนะครับ แน่นอนก็คือ 1 ส่วน Z ถูกไหม มันก็คือ 1 ส่วน Z เพราะนั้น กราฟนี้เป็นกราฟการรวม 1 ส่วน Z เอาการหารค่า V I เท่ากับ V ส่วน Z มารวมนะครับ รูปสมการนี้เขียนเป็นเวกเตอร์ ก็เป็นเซกเตอร์ 1 ส่วน Z ทั้งหมดนี้ เป็นการรวม 1 ส่วน Z นะครับ หา 1 ส่วน Z ไม่ใช่ Z นะครับโอเคนะ มุมเฟสก็ได้นะครับ จะเห็นว่า จำสูตรได้ก็ ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าจำไม่ได้ก็ไปที่ basic ซึ่งก็คือใช้ phasor diagram ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็จำได้เองนะครับโอเคนะ แต่วันนี้ยังไม่มีตัวอย่างนะครับ อันนี้เอาแค่ ทฤษฎีเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้ ทำตัวอย่างครูก็จะอธิบายในตัวอย่างเพิ่มเติมนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ